สู้ขอที่จงไม่ได้นั่น ยิงทั้งวันเลยปืนปืนลมอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราโคราชโซลาร์เซลล์นะครับ
แต่อย่างนี้ไม่ได้หรอก
วันนี้เรามา ติดตั้งแท่งน้ำนะครับทำแท่งน้ำตอนนี้เราจะเสร็จแล้วนะครับ เราจะส่งงานให้ลูกค้าแล้วนะครับอันนี้ถ่ายวิดีโอ อันนี้แท่งน้ำสูง แปด เมตรนะครับทำหลังคาขึ้นไปอีก สอง เมตร ถัง สองพัน ลิตรนะครับ โครงสร้างเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมทั้งหมดนะครับ อันนี้มีหลังคา ขึ้นไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ พ่นสี เคลือบ เหล็กกัลวาไนซ์นะครับสองชั้นนะครับ โครงสร้างแข็งแรงบ้านสวยมากนะครับ บ้านก็สวยแท่งน้ำเราก็เลยต้องทำให้สวยๆนะครับ ครับผมงานสวยงานใช้ได้นะครับผม โครงสร้างรับประกันห้าปีนะครับ ไม่ต้องกลัว ออกแบบนะครับ สวยงามครับผม ท่านใดสนใจติดต่อเรามาได้นะครับโคราชโซลาร์เซลล์ อ่าศูนย์แปดสามเก้าหนึ่งห้าสี่ห้าสามหกนะครับหรือศูนย์เก้าสองสองหกสี่แปดแปดหกสองนะครับผมติดต่อเรามาได้นะครับผม